HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะคุณเสมาบุญนาค
สวัสดีครับคุณวรยา สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกทุกท่านครับผม
ไม่เจอกันสองวัน
คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึง
อืมไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เออวันนี้ดูหน้าเกลี้ยงเกลาเนาะ
โกนหนวดโกนเคราไง
โกนหนวดแล้วอืม
ใช่ไม่ยอมโกนหนวดหอมลูกไม่ได้นะลูกไม่ยอมให้หอมนะเวลาไว้หนวดไว้เครา
<laughs> แน่ใจว่าหอมลูก
ใช่ลูกลูกอืมลูกใครก็ไม่รู้
ลูกแน่นะ <laughs> อุ๊ยเขินแทนอ่ะ
เออ แล้วเขินทำไมหืม
<laughs> ก็เขินอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
หรอนี่เคลียร์หรือยังเนี่ยพุธที่แล้วอะเรื่องโบยโซดาเรื่องอะไรเคลียร์หรือยัง
คุณยัง
ฮะ
คุณยังจำอยู่เหรอเชื่อไหม
เออ ว่าไง อ้าว
<laughs> ไม่การ
มันลำบากใจเหลือเกินเอาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
ไม่ขำขำว่าดิฉันเนี่ยตอบคำถามตั้งแต่ยังไม่ถึงบ้านเลย
อืม อ่า เอาเหรออ๋อเป็นประเด็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ จริง
อ๋อมีอะไรก็โทรมาคุยกับผมก็ได้นะผม
เออ <laughs> แค่คำแรกว่าไงอย่างเงี้ยปกติจะแบบเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยว่าไง
อ่าอ่า ว่าไงบอยโซดาว่าไงที่เสมาพูดออกอากาศหมายความว่าไงนะ
เออ เออนั่นแหละ
แล้วเคลียร์รู้เรื่องไหมสรุปเคลียร์รู้เรื่องนะ
เคลียร์เคลียร์รู้เรื่องเขาเชื่อดิฉันนะ
รู้เรื่องใช่ไหม อ๋อ
ฉันน่ารักค่ะ
อืม อืมสังเกตตาผมนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยจริงๆเนี่ยดูสิถ้าถ้าคนที่ไม่มีอะไรตาจะไม่ล็อกแรกไม่มีอะไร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 นะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คนเนี้ยน่าจะทำรายการสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวอืม
ไม่มีอะไร ใช่คืองานของเธอหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวหลายท่านมาทักทายกันคุณทักทายหน่อยดีกว่าเนาะ
อืม สวัสดีครับหลายๆท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่วันบางรักคุณกระปุกแดงนะครับคุณสุรินทร์นะครับคุณสุเทพคุณสุนทรคุณชูเกียรติคุณ
ค่ะ ค่ะ
ทีล่าเหรอฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะหรือว่าจะเรียกว่าที่รัก
คุณคุณธีรา อุ๊ย
อ่ะคุณชยานิดนะครับแล้วก็คุณสมทรงด้วยนะฮะคุณสมทรงบอกว่าสวัสดีคุณเทพบุตรเสมาอากาศร้อนครับ
ค่ะ ค่ะ อากาศร้อนเขาพูดตามดิฉันถ้าดิฉันรู้ว่าคุณยังจะย้ำเรื่องไอ้บ๊วยโซดาอะไรแบบนี้ดิฉันจะไม่เรียกคุณเทพบุตรเลย
เทพบุตร อืม อาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่มีอะไรให้เรียกไม่อยากจะเรียกเลยอ่ะ
ฮะ ท่านบวยโซดาคุณชยานิดบอกว่าสวัสดีคุณเสมารักองค์กรและคุณวรยาทรงผมใหม่ค่ะอ๋อนี่ทรงใหม่เหรอ
อ๋อไม่ ไม่ได้ทรงใหม่แค่รู้ว่ามันร้อนมันร้อนอื
อื
ม
มสวัสดีคุณอภิชาติด้วยนะครับบอกว่าผมมาแล้วครับอ่าเสมาก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณชูเกียรติบอกว่าสวัสดีดีเจวรยาเสมาให้ Traffic ทุกท่านที่จสร้อยอากาศร้อนสามสิบเจ็ดองศาที่ธนบุรีเขาบอกว่าทักกันให้มีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมคุณกระปุกแดงก็บอกว่าบ่ายสามนี้ที่สมุทรปราการสี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหร้อนมากร้อนมาก
ร้อนสุด
ดัชนีความร้อนอยู่ที่สี่สิบสองค่ะแล้วก็สวัสดีคุณวรยาแล้วก็เสมามาด้วยขอบคุณมากครับผมคุณสุเทพบอกว่าที่ตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสามสิบแปดองศา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เขารู้สึกเหมือนสี่สิบเจ็ดองศา
โอ้โฮร้อนจริงนะร้อนมากเลยอะ
โอ้โห ร้อนมากร้อนมากนะอ่าแล้วก็คุณสุรินทร์บอกว่าสวัสดีคุณเสมาคุณวรยาภาพและเสียงชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ feedback นะฮะ
ค่ะ
คุณ ทีร่าเลยฮะหรือว่าที่รักนี่แหละเขาบอกว่ารายการโปรด
น่าจะทีรา
แล้วเขา หรอแต่ผมจะเรียกเขาว่าที่รักได้ไหมอืมแล้วเขาก็ส่งหัวใจมาให้สามดวงด้วยอืม
อุ๊ย ค่ะถ้าคุณเรียกใครที่รักเนี่ยนะคะ ต้องระวังคนที่บ้านนะคะ
เขาไม่เป็นไรเขาเข้าใจเขารู้เขารู้เออเขารู้เขารู้แต่ผมไม่รู้นะแต่เขาก็ปล่อยให้เขารู้ไป
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอ ค่ะ <chuckles> เหรอคะ
อ่าคุณต้นรักสวัสดีครับบอกว่าสวัสดีไม่มีอะไรให้อำเลยเขาชนะกันหมดใช่สิผมเสมอนี่อืมเสมอยังจะมาอำอีกเหรอ
ค่ะ ดิฉันดีใจมากที่คุณไม่แพ้ เพราะว่ามันอาจจะตก เอ่อ ตกกรรม
ไม่เป็นไรยังไงตอนนี้เราก็การันตีแล้วว่าปีหน้าเราได้ไปทั่วยุโรปแน่นอนก็ต้องนอนดึกกันอีกแล้วเบื่อจังเล่ยได้ไปทุกปีเลยอืม
อืม อืม ใชๆนี่แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
จสรของเราก็มีการจัดกิจกรรมแบบว่ามีตติงกัน
อืม
แต่ว่าคุณเสมาไม่ได้ไปนะคะ
หรอเขามี meeting กันด้วยเหรอ
ค่ะ <laughs> คุณคนแรกเลยค่ะที่
เอาก็ผมอยู่ที่นี่ผมทำงานไงคุณผมก็บอกให้พวกคุณเป็นเรื่องเดิมไปมีความสุขกันส่วนผมก็อยู่ที่นี่ผมก็ทำงานเออผมทำงานผมรักองค์กรผมขอเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเพื่อคุณผู้ฟังเพื่อคุณผู้ชมที่รักของผม
อ้าวเหรอ จริงเหรอเหรอ ค่ะ ช่างภาพเก่ง ไม่เรื่องของเรื่องดิฉันคุยกับน้องแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วไม่ต้องขำแล้วไม่ต้องขำขำอะไร
ดิฉันคุยกับน้องแล้วนะคะ
เออ
ที่จะมาทำรายการเพิ่มอืม
หรอ เขาว่าไงบ้างอ่ะ
เขาก็บอกว่าทำยังไงดีพี่เจี๊ยบที่จะเขี่ยเสมาออกไป
โอ้นี่คุณวางแผนกันเหรอ
พี่ก็แบบ เออพี่จะ
คุณหวังจะคุบสมบัติคุบคุบรายการให้
<chuckles>
Traffic ของผมเหรอ
ก็ไม่ได้อะไร
ฮะ
คือคุณไม่อยู่ไง เราก็ต้องมีการประชุมกันไง
ยิ่งประกาศว่าจะมีช่วงใหม่ออกมานี่คุณประกาศที่นี่คุณนะคุณนิด
อืมดิฉันดิฉันก็บอกว่าอย่าเลย
พวกคุณเนี่ยนะพวกคุณเนี่ยนะ
อย่าเลย เดี๋ยวเสมาจะตกงาน ลูกยังเล็กอยู่ ก็บอกเขาอย่างนั้นอืมเขาบอกว่าก็เรื่องของลูกเขาสิ <laughs> ไม่จริง
เออเออแล้วเขาว่าไงเขาว่าไง โอ้โห
ไม่จริง <laughs> ไม่จร
ใจร้าย เอิอนะเอาผมก็รู้แหละว่าไม่จริงแหละนะดูหน้าคุณวรยาผมก็รู้แล้วเออนะ
ง <laughs> จริงเหรอดิฉันเก็บ
จริง
เก็บความลับไม่อยู่เลยใช่ไหม
ก็คนที่เขาพูดกับคุณตอนนี้เขายืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยเขามาดูงานผมเนี่ยเออ
<laughs> ค่ะ
ได้ยินเสียงเขาออกอากาศเวลาฮิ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 ขำขำอยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
สวัสดีคุณอนุวัฒน์ครับบอกว่าสวัสดีคุณดีเจทั้งสองอากาศร้อนจิตใจก็ร้อนนะครับทุกคน
ค่ะ ใช่ ค่ะอย่าตีกัน <chuckles> มีคนบอกด้วยนะ
อ๋อก็อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน อย่าตีกันใช่ไหมคุณซี
อ๋อ
แอล สวัสดีดีเจเสมาและคุณวรยาอากาศจะร้อนก็ไม่เป็นไรใจเย็นๆอย่าตีกันอ๋อขอบคุณมากครับ
<chuckles> แต่เราเนี่ยอย่าดีกัน
อืม อย่าดีกัน
ใช
นี่ไงคุณแม่ก็เล่นกับเขาด้วยนะคุณแม่ก็เอากับเขาด้วย
่ ใช่ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน คุณแม่ก็ทำงานเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
คุณ
นี่คุณแม่ ทำไมอ่ะหืมทำไมคุณแม่ไม่ให้ความร่วมมืออ่ะคุณแม่
อืม
ฮะ
<laughs>
ปล่อยเสมาเฝ้าออฟฟิศคนเดียวก็พอแล้ว
เหรอ
เออคุณชยานิดบอกว่าคุณเสมา เอฟ ซี เยอะค่ะอ๋อขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ คนเกลียดเป็นร้อย
คนรักล่ะ สองสามคน
ไม่มีสองสาม คนนะคะมีคุณชยานิดหนึ่งแล้วแหละนะ
อืม ไม่อย่างน้อยผมก็รักตัวผมเองอ่ะใครไม่รักเราไม่เป็นไรนะอย่าดูถูกตัวเราเองนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่างน้อยตัวเราสำคัญที่สุดฮะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ คุณแม่ คุณแม่คุณแม่คุณบอกว่าอย่าแบบมาบ่นอุบอิบอุบอิบอะไรแม่นะต้องเสียงดังๆหน่อยเวลาที่จะพูดถึงคุณแม่
ฮะ เสียงดังๆหน่อยจะแกล้งแม่อ๋อ
อืม
แม่ช่วงนี้เขาหูไม่ค่อยดีไงอีกไม่นานก็เข้า Forget Me Not กับเราแล้วช่วงนี้คุณแม่หูไม่ค่อยดีเวลาจะนินทาเขาต้องนินทาดังๆนะถ้านินทาเบาๆเนี่ยคุณแม่ไม่ชอบคุณแม่บอกไม่ได้ยินนินทาอะไรนินทาให้มันดังๆหน่อยเออเวลาจะนินทาคุณแม่ต้องนินทาเสียงดังๆหลายท่านสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเสมารายงานจราจรเสียงก็ปกติเวลาคุยกับดีเจท่านนู้นท่านนี้ก็ปกติแต่เวลาแซวดีเจเอ่อคุณแม่บุษบงเนี่ยทำไมต้องเสียงดัง
<laughs> อ๋อ เออ เหรอคะ อืม อืม
นินทาเคยนินทาเบาแล้วคุณแม่บอกไม่ได้ยิน
เหรอ <chuckles> อย่างนั้นเรียกว่านินทาเหรอโอ้
ไม่รู้ไม่รู้ว่าพูดถึง ก็เลยต้องนินทาดังๆไม่รู้ว่าเขาบอกให้ตะโกนเลยนี่ไงเห็นไหมคุณแม่ผมเป็นไงเออนะคุณแม่
อืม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 
<laughs> เอามาดูจราจรกันได้นะยังพวกเธอ
<chuckles> ได้แล้วได้แล้วนะคะ
นะ พาออกนอกเรื่องนอกราวกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวคนจะทำงานก็ไม่ให้ทำงานนี่มันบ่ายสามกว่าแล้วนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรถก็จะติดกันละ
เนี่ยดิฉันจะพูดถึงดีเจออ่างให้คุณฟังอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค่อยเล่าให้ฟังพอดีว่าคุณดีเจออ่างเนี่ยเขาพูดออกไมค์ในวันวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยออก
อืม เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ เขาพูดออกไมค์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ช่างมันเถอะผมไม่อยากรู้หรอกคุณมาจราจรดีกว่ามามา
เอาไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่รู้ก็ได้คุณวลิศนะฮะบอกว่าดีเจออ่างก็รักดีเจเสมานะครับโอ้ให้เขารักตัวเขาเองกับพี่ไม่ต้องมารักผมหรอกคุณชยานิดบอกว่าช่วงนี้ขอขำขันทีค่ะเครียดมาทั้งวันแล้วค่ะเออนะฮะ
ขอขำขันท
อืมขอีคำขันจะเอาขันไปอาบน้ำมั้ง
อ่ะมาจราจรดีกว่าค่ะ
ตลกนี่จะรายงานจราจรแล้วว่าเออซีเรียสนะไม่ได้ทำงานอ่ะ
ค่ะอ่ะมา ข้างนอกเราเป็นรูดดี้น้องรูดดี้ที่เขาทำงานดีกว่าปฏิภาณเยอะเลยนะคุณ
ไม่รู้จักรู้จักรูทเบียร์
<chuckles> อ่ะเราไปดูการจราจรดีกว่าคุณ
มาครับตอนนี้สภาพการจราจรไม่ว่าจะเป็นทางด้านของถนนราชวิถีนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับมาจากทางด้านของแยกตึกชัยก็หนาแน่นนะมาจากทางด้านของสามเหลี่ยมดินแดงก็ชะลอตัวนะท้ายแถวอยู่ฝั่งถนนดินแดงบริเวณช่วงใต้ทางด่วนนะฮะจะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมแล้วส่วนก่อนหน้านั้นมีสะสมด้านของพระรามเก้าฝั่งขาเข้าครับมาจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลปิยเวชเข้ามาทางด้านของผังเมืองอสมทต่อเนื่องมาแยกพระรามเก้าจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับแล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่เข้ามาทางฝั่งของดินแดงนึกว่าจะดีขึ้นเฮ้ยเปล่าเลยไม่ดีขึ้นนะฮะหัวแถวอยู่ช่วงตัดประชาสงเคราะห์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปถึงจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าจะไปเจอท้ายแถวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงบริเวณใต้ทางด่วนดินแดงเข้ามาสามเหลี่ยมดินแดงเข้าราชวิถีไปวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับส่วนฝั่งกลับกันใช้การได้ดีกว่านะมุ่งหน้ามาทางด้านของประชาสงเคราะห์แยกโบสถ์แม่พระมาทางด้านของแยกพระรามเก้าด้านนี้ยังเคลื่อนตัวได้ไม่มีปัญหาการจราจรพระรามหนึ่งเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นครับมุ่งหน้ามาแยกราชประสงค์เฉลิมเผ่าปทุมวันผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าที่จะต่อเนื่องไปทางฝั่งของแยกเจริญผลยังเคลื่อนตัวได้ไปจนถึงกษัตริย์ศึกก็ยังใช้การได้ไม่มีปัญหาการจราจรนะครับทางฝั่งถนนพิษณุโลกนะครับมาจากนางเลิ้งที่จะมุ่งหน้ามาแยกยมราชช่วงนี้ชะลอตัวแล้วเริ่มมีท้ายแถวสะสมนครสวรรค์มุ่งหน้านางเลิ้งยังเคลื่อนตัวได้หลานหลวงแยกสะพานขาวแยกหลานหลวงโดยรวมยังใช้การได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณชยานิดบอกว่าวันศุกร์ดีเจออ่างไม่มาค่ะฟังอยู่ห้าห้าห้าแล้วบอกผมทำไมฮะเนี่ยคุณชาย คุณบอกผมทำไมนี่มันช่วงรายการ HEY TRAFFIC มันไม่ใช่ช่วงรายการของเขา
<chuckles> พี่เจออ่างก็ไปไปงานเลี้ยงนะ
เออ แล้วปล่อยเขาเถอะเขาจะไปไหนก็ไปเถอะ
<chuckles>
โตแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วกันอยากจะไปไหนก็ไปไม่ต้องโทรมาถามทางแล้วนะชอบโทรมาถามทางเรื่อยเลยวันนั้นก็โทรมาถามทางบอกไปไอคอนสยามไปยังไงเอ้าจะไปรู้เหรอไปไอคอนสยามไปได้ตั้งหลายทางคุณจะนั่งรถนั่งเรือนั่งรถสาธารณะนั่ง
ค่ะ
บี ที เอส สายสีทองอะไรไปลงจะไปรู้คุณเหรอคุณจะไปยังไงก็แล้วแต่คุณสิมาถามผมว่าไปไอคอนสยามไปยังไงเออคุณสะดวกจะไปยังไงก็ไปคุณจะนั่งแท็กซี่คุณจะนั่งมอไซค์รับจ้างก็เรื่องของคุณคุณก็ไปดิอย่าเพิ่งหลับสิคุยกันก่อน
อ้าว <chuckles> บ่นเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสวัสดีคุณระพีด้วยนะครับบอกว่าฮะเสมาจะบอกว่าคุณแม่บุษบงอะไรผมยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณ
เสร็จแล้ว
<laughs> นี่พวกคุณเนี่ยนะชอบยุให้แม่ลูกเขาทะเลาะกันนะเออคุณแม่ก็หูเบานะใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็มาด่าผมอย่างเดียวเลยจะบอก
เนี่ยเนี่ย <chuckles> อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะ จะบอกว่าคุณแม่น่ารัก
ค่ะ
คุณแม่ไม่เคยดุนะ
<chuckles> ไม่ดุ
เอาจริงๆใครเห็นว่าคุณบุษบงแบบเวลาออกอากาศเนี่ยอาจจะอ่านข่าวด้วยแบบมีรสมีชาติอะไรนะแต่ว่าหลังไมค์อ่ะเขาไม่เคยดุลูกชายคนนี้เลยนะ
ไม่ดุลูกชาย
ใช่เขาด่าอย่างเดียว
<laughs> ไม่ไม่จะเลยจะบอกเลย ใช่คุณแม่คุณแม่คุณแม่บอกมาเหมือนกันคุณแม่ไม่ดุแต่ว่าคุณแม่ด่าเลยคุณแม่บอก <chuckles> ก็เขาเรียกว่า
เขาไม่ดุเขาไม่ดุเขาด่าอย่างเดียว อืม คุณแม่ไม่ดุใช่คุณแม่ด่าด่าอย่างเดียวเลยเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมแม่ลูกศีลเสมอกัน
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ด่า
อืม ขอบคุณมากนะครับผมได้ดีเพราะมีแม่นะฮะเออแม่ปากจัดอย่างเงี้ยลูกก็เลยปากจัดตามแม่
<chuckles> เออ <chuckles> นี่คุณมอสปฏิภาณเป็นไงเซฟปฏิภาณ
อ่า อืมนะขอบคุณมากนะแต่ละท่านที่ส่งข้อความมานะได้อ่านหมดแล้วนะนะฮะนี่ขนาดไม่รู้นะคะเนี่ยเออนะ
ค่ะ เออไม่รู้ไงบอกว่าไปหลายๆเส้นทาง
เอามีคนถามเรื่องน้ำบ๊วยโซดามาด้วย
คืออะไร
กำลังจะกินบ๊วยโซดาอยู่พอดีเลยเขาถามว่าสรุปน้ำบ๊วยโซดาคืออะไร
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะไม่มีไม่มี
เออไม่มีนะอ่ะมาดูการจราจรกันต่อนะอย่าทำให้บ้านเขาแตกแยกกันนะทุกคน
ไม่มี <chuckles> ได้ <chuckles> ค่ะ
นะเออเดี๋ยวเดือดร้อนถึงเสมาอีก
ไปรัชวิภากันหน่อย
รัชวิภาตอนนี้มีชะลอตัวครับฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกประชานุกูลนะครับรวมไปถึงฝั่งที่มาจากแยกวงสว่างก็มีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องผ่านพ้นใต้ทางด่วนไปมุ่งหน้าไปต่างระดับรัชวิภาต่อเนื่องไปแยกรัชโยธินยังเคลื่อนตัวได้ครับส่วนฝั่งกลับกันเนี่ยมีท้ายสะสมก่อนถึงศาลอาญานะฝั่งนี้นะเอาในแผนที่หลุดอ่ะเห็นละมีท้ายแถวสะสมมาจากรัชดาลาดพร้าวนะครับก่อนถึงบริเวณช่วงโค้งศาลอาญาจุดเนี้ยชะลอตัวนะไปจนถึงบริเวณแยกรัชโยธินถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปถึงจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นแต่ก็จะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งผ่านพ้นต่างระดับรัชวิภามุ่งหน้ามาทางด้านของแยกประชานุกูลถ้าผ่านพ้นแยกประชานุกูลไปการจราจรด้านหน้าเนี่ยใช้การได้นะครับมุ่งหน้าวงสว่างขึ้นสะพานพระรามเจ็ดต่อเนื่องจรัญสนิทวงศ์ไปแยกบางพลัดโดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้อยู่ก็จะมีสะสมเล็กน้อยช่วงหน้าโรงพยาบาลยันฮีนะครับจุดนี้จะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องยังไม่มีหยุดนิ่งนะส่วนฝั่งกลับกันจรัญสนิทวงศ์ที่มาจากแยกบางพลัดจะขึ้นสะพานพระรามเจ็ดยังใช้การได้ตลอดเส้นทางนะครับจะไปสะสมช่วงก่อนถึงแยกวงสว่างจุดนี้นะครับที่จะมุ่งหน้าไปรัชดาภิเษกที่แยกประชานุกูลครับส่วนฝั่งงามวงวานขาออกเริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นครับมาจากตัดวิภาวดีรังสิตจะมุ่งหน้าไปแยกพงเพชรไปใต้ทางด่วนงามวงวานช่วงนี้ชะลอตัวแล้วนะส่วนฝั่งกลับกันสะสมบริเวณช่วงใต้ทางด่วนงามวงวานถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาตัดวิภาวดีรังสิตมาจนถึงเชิงทางลงอุโมงค์เกษตรโดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าคุณแม่นี่มาทุกช่องทางเลยนะสนับส่นุนลูกดีจังเลยอ่ะคุณแม่
ใช <chuckles>
เออสนับสนุนลูกทุกช่องทางเลยคุณแม่นะ
คุณแม่กลัวเหงา
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณสุรินทร์บอกว่าสวัสดีคุณแซง คุณวรยาคนสวยผมชื่อแซงเหรอแซงซ้ายหรือเปล่าฮะ
<chuckles>
ผิดกฎจราจรนะครับถ้าแซงซ้ายอ่ะนะฮะ
ค่ะ ก็วันก่อนไงที่คุณสุรินทร์พิมพ์มาว่าสวัสดีคุณแซงนี่
อ่า
แล้วคุณบอกว่าผิดคลื่นหรือเปล่าไงอืม
อ๋อก็ยังยืนยันจะยัดเยียดชื่อแซงให้ผมอ่าไม่เป็นไรฮะแซงก็แซงแต่อย่าแซงซ้ายนะผิดกฎจราจรนะทุกคนเออนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณระพีบอกว่าวันนี้คุณวรยาทำผมใหม่ดูดีมากๆ
<laughs> ทำไมคุณเงียบล่ะ
อ้าว
เอ
dead air เลยเห็นไหม dead air เลยเออนะเออดูสิดูสินะอ่ะอ่ะเสร็จยัง
อ เออ <chuckles> ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เสร็จยังเสร็จแล้วนะ หน้าแดงนี่เขินหรือร้อนฮะ
เขินเขินคุณชมไง
เขินใช่ไหม อ๋อผมไม่ได้ชมคุณผู้ชมก็ชม
<chuckles> ไม่เดี๋ยวก่อนดิฉันดิฉันขออนุญาตสักประมาณสักหนึ่งนาทีนะ
ผมไม่ได้ชม
นอกเรื่องสักหน่อยนึง
อ่ะจับเวลานะหนึ่งนาทีอ่ะเริ่ม
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะน้องรุดดี้เนี่ยเอาขนมมาให้ อันนี้คือเป็นเป็นถุงนี้เลยนะคะ อุ้ยอาจจะทะลุหน่อยเนาะ
อืม
คือบอกว่าคุณป้าชื่อคุณป้านาฝากให้คุณวรยาหน่อย
อืม
บอกว่าแอบบอกอย่าให้คุณเสมานะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ให้คุณวรยาคนเดียวเหรอคุณป้านา คุณป้านาให้คุณวรยาคนเดียวแล้วก็เอาถุงขนมเนี่ยมาโชว์ในรายการนี่ถือว่าเป็นการ
<laughs>
tie-in นะอ่าคุณป้านาคุณคิดดีๆนะคุณคิดดีๆ
<laughs> ไม่แล้วคุณป้านา
คุณคิดดีๆนะ
คุณป้านาเนี่ยไม่ที่
อ่าผมเก็บตังค์ได้นะ
ทำไมรู้ป่ะคุณป้านาก็บอกว่าคุณวรยาฝากดูแลรุดดี้ของป้าด้วย
อ่า อ่า
นี่คือติดสินบนไง
อ๋อคุณป้านาใช่ไหม
อืมกลัวกลัวกลัวเราสองคนเนี่ยจะจะไปแกล้งน้องรุดดี้
อ่าทีมงานจดไว้เลยนะเดี๋ยวไปเก็บกับคุณป้านาด้วยค่ะ airtime เมื่อสักครู่นะที่โชว์ถุงขนมนะกี่วิกี่วิเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเทปย้อนหลังเดี๋ยวไปดูเทปย้อนหลังนะ
<laughs> แหม คุณเสมาเดี๋ยวคุณเสมาก็ได้ทานด้วย
ฮะ อ่ะไม่เป็นไรงั้นยกเลิกไปนะไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเก็บตังค์ป้านาเขาแล้วอ่าไม่ต้องไปเก็บตังค์ป้านาเขาแล้วขอบคุณมากนะครับคุณป้านานะครับครับอ่าคุณแม่บอกว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเรามีหลายช่องทางระวังติดไฟแดงนะคะ
เออ ใช่ใช่ ค่ะขอบคุณนะคะ
อะไรของคุณแม่เนี่ยระวังติดไฟแดงนะคะ
เรามีหลายช่องทาง
คืออะไร อ๋อเรามีหลากหลายช่องทางใช่ไหม
เราติดไฟแดงนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับคุณสุรินทร์ผมแซวเล่นเฉยๆบอกว่าขอโทษทีครับผมมีปัญหาในการใช้งานคำพูดผิดละ
แซวเล่นแซวเล่น อ่าฮะ
ไม่เป็นไรฮะขำๆนะมีคนเดียวที่ไม่ขำ
ค่ะ <laughs> คืออะไร คืออะไรอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะเออสนุกสนุกกันนะรายการนี้อย่าไปคิดมาก
อ่ะ สำหรับท่านใดที่ฟังอยู่นะก็สามารถพูดคุยกับคุณเสมาได้ถึงคุณเสมาจะไม่ค่อยปกตินะคะก็คุยได
อืม ใช่ใช่ใช่
้
ให้คุยได้คุยได้คุยได้ทุกเรื่องแหละยกเว้นเรื่องเงินนะให้ยืมไม่ได้นะไม่มีตังค์นะเออมีอะไรก็ให้ลูกให้ภรรยาหมดนะฮะเอามาดูแจ้งวัฒนะกันบ้างดีกว่า
คุยได้ <laughs> ไม่มี อุ้ยทุกคนดีได้เลยได้เลยไปค่ะไปที่เจ้าชนะกันค่ะ
มาเลยครับตอนนี้ถนนแจ้งวัฒนะบริเวณหน้าศูนย์ราชการถึงแม้ว่าจะชะลอตัวแต่ดูแล้วท้ายแถวสั้นนะทั้งฝั่งหน้าศูนย์ราชการขาออกก็ชะลอตัวนิดเดียวนะส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าตรงข้ามศูนย์ราชการก็ชะลอตัวเล็กน้อยท้ายแถวไม่ยาวนะทั้งสองฝั่งก็ยังใช้การได้ดีอยู่นะครับช่วงบริเวณแยกคลองประปานะครับจุดนี้หรือว่าช่วงบริเวณหลักสี่จุดนี้โดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับยังไม่มีปัญหาการจราจรนะครับบริเวณช่วงใต้ถนนแจ้งวัฒนะออกไปเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับต่อเนื่องไปให้แยกปากเกร็ดทั้งไปทั้งกลับเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีปัญหาการจราจรนะส่วนด้านบนสะพานพระรามสี่นะครับตอนนี้ชัยพฤกษ์ก็ยังใช้การได้ดีอยู่นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่มีปัญหาการจราจรเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แยกแครายช่วงเวลานี้ติวานนท์มีชะลอตัวเล็กน้อยนะครับฝั่งที่มาจากสนามบินน้ำท้ายแถวไม่ยาวถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปใช้การได้ดีนะครับมุ่งหน้ามานครอินทร์ขึ้นสะพานพระรามห้านะครับก็ยังใช้การได้นะทั้งไปทั้งกลับสองฝั่งนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่ส่วนด้านของถนนรัตนาธิเบศร์เข้าออกแยกแครายช่วงนี้ยังไม่มีท้ายแถวสะสมเช่นเดียวกันนะครับก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ทั้งสองด้านครับส่วนทางฝั่งของอโศกมนตรีเมื่อสักครู่นะครับเห็นว่ามีสีแดงเข้มๆแล้วตอนนี้ชะลอตัวนะอโศกมนตรีฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกอโศกเพชรบุรีชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟส่วนฝั่งกลับกันก็ชะลอตัวก่อนถึงแยกอโศกสุขุมวิทท้ายจะอยู่ช่วงผ่านพ้นแยกพระรามเก้าบริเวณช่วงใต้ทางด่วนพอดีเลยก่อนข้ามทางรถไฟมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกอโศกเพชรก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับสำหรับจุดนี้ส่วนทางฝั่งรัชดาภิเษกถ้ามาจากอโศกสุขุมวิทจะมุ่งหน้าไปพระรามสี่มุ่งหน้าไปห้าแยกนระนองเนี่ยฝั่งนี้ยังเคลื่อนตัวได้นะไม่มีปัญหาการจราจรส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวช่วงก่อนถึงแยกอโศกสุขุมวิทจะเห็นได้ว่าเริ่มมีท้ายแถวสะสมในจุดบริเวณดังกล่าวแล้วครับ
ค่ะ ค่ะอ่า
ครับ
มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะคะ
อืม
เดี๋ยวให้คุณกิติกรก่อนดีกว่านะ อยู่ในสายกับเราแล้วคุณกิติกรคะ
ครับ
อยู่เทพรัตน์เหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมถนนเทพรักษ์ครับ
ค่ะ
ครับ
เบื้องต้นนะครับถนนเทพรักษ์มุ่งหน้ามาจากเมกะนะครับขาเข้าเมืองนะครับถ้าจะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายแยก ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายมาศรีนครินทร์นะครับตอนนี้ติดหนึบๆเนื่องจากรถบรรทุกพ่วงคอนเทนเนอร์จอดเสียตรงทางโค้งเลี้ยวซ้ายพอดีเลยครับ
ค่ะ
อ๋อหมายความว่ารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปศรีนครินทร์ขาออกเนี่ยไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไปไม่ได้เลยครับแล้วก็ต้องย้อนต้องตีวงย้อนศรเข้าไปครับถึงจะเข้าไปได้
อ๋อครับมี
แล้วก็กินเส้นเทพารักษ์คู่ขนานไปสองเลนด้วยครับ
มีเจ้าหน้าที่หรือยังครับเนี่ย
ยังครับผมหนึบๆเลยพี่
อ๋อ ครับครับครับแล้วฝั่งกลับกันวิ่งได้ไหมครับฝั่งขาออก
โล่งเลยครับพี่
ขาออกไม่มีปัญหามีปัญหาขาเข้านะท้ายแถวสะสมเกือบสองกิโลแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็บนสะพานข้ามสีเอี่ยมก็โล่งครับวันนี้ไม่มีการจราจรหนาแน่นบางเกาะอ่าโรงเรียนไทยสิงคโปร์ครับ
อืม ครับครับได้ครับเดี๋ยวยังไงจะรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะครับสำหรับจุดนี้ครับ
ค่ะ
ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณกิติกร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณกิติกรนะครับเป็นถนนเทพรัตน์นะครับหรือว่าบางนาตราดฝั่งขาเข้านะครับอย่างที่บอกว่าท้ายแถวเนี่ย หนึ่งจุดเก้าแปด กิโลนะคุณวรยาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
โอ้โฮ ค่ะ
ท้ายแถวตีถ้าสองกิโลอ่ะนะครับเลขกลมๆก็เกือบจะถึงบริเวณช่วงตัดกับสีเอี่ยมอ่ะนะฮะหัวแถวเขานะครับอยู่บริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยแหละนะเนี่ยบริเวณนี้พอดีเลยนะครับจุดที่มีรถบรรทุกใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นรถเทรลเลอร์ด้วย
ค่ะ
ที่จอดเสียอยู่แล้วก็กีดขวางการจราจรเนี่ยทุกช่องทางเลยนะนั่นก็เท่ากับว่าถ้าใช้บางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัตน์เข้ามาเนี่ยจะเบี่ยงซ้ายไปทางด้านของศรีนครินทร์ฝั่งขาออกเนี่ยตอนนี้ไปไม่ได้นะครับตอนนี้ไปไม่ได้นะตอนนี้ทีมงานหลังไมค์กำลังเร่งประสานงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้อยู่ส่วนทางฝั่งของถนนศรีนครินทร์ฝั่งขาออกถ้ามาจากสะพานลอยข้ามวัดศรีเอี่ยมเนี่ย
ค่ะ
ยังใช้ได้นะครับฝั่งนี้ยังไม่มีปัญหานะมาจากศรีอุดมเนี่ยครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของลาซานแบริ่งเนี่ยฝั่งนี้ศรีนครินทร์ขาออกยังเคลื่อนตัวได้นะครับไม่มีปัญหาการจราจรเขาไม่ได้รับผลกระทบนะส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวท้ายจะอยู่ช่วงผ่านพ้น ศรีเทพาเข้ามาทางด้านของศรีนครินทร์ขาเข้าหัวแถวจะอยู่ก่อนถึงตัดแบริ่งนะครับสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยจุดเนี้ยหัวแถวก่อนถึงนะถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้าไปก็ใช้การได้นะครับมาทางด้านของศรีอุดมมาทางด้านของแยกพาราไดซ์พาร์คมาทางด้านของศรีนุชยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางนะไปจนถึงแยกศรีพัฒน์ข้ามทางรถไฟไปศรีกรีฑาไปลำสาลีเข้าบางกะปิจะมีหนาแน่นสะสมอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เลยครับก่อนถึงลำสาลีเล็กน้อยมีท้ายแถวสะสมแล้วต่อเนื่องเข้าไปทางด้านของบางกะปิตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวแล้วรวมไปถึงด้านของลาดพร้าวมาจากแฮปปี้แลนด์นะครับฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบางกะปิจุดนี้ก็เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันส่วนศรีนครินทร์ฝั่งขาออกตั้งแต่ช่วงลำสาลีออกไปเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรนะครับโดยรวมก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางลาดพร้าวมาจากบางกะปิมาแฮปปี้แลนด์มาร้อยหนึ่งก็ยังถือว่าใช้การได้อยู่นะครับในช่วงเวลานี้ก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรนะจะมีสะสมเล็กน้อยช่วงตัดซอยหกสิบสี่แล้วก็ไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งช่วงตัดรัชดาลาดพร้าวนะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปห้าแยกลาดพร้าวก็ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดสายทางส่วนฝั่งกลับกันมาจากห้าแยกลาดพร้าวมุ่งหน้ารัชดาลาดพร้าวมุ่งหน้าโชคชัยสี่มีสะสมเล็กน้อยหลังจากผ่านพ้นตัดโชคชัยสี่นะครับที่จะมุ่งหน้ามาตัดเลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ตามเมื่อสักครู่ที่รายงานเลยนะครับมีชะลอตัวช่วงแถวแฮปปี้แลนด์ต่อเนื่องเข้าไปทางด้านของบางกะปิครับ
ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้คุณโกศลเนี่ยแจ้งกันมาว่ามีรถจอดเสียราชพฤกษ์ฝั่งขาออกนะคะคือลงจากสะพานข้ามแยกบรมราชชนนีมาสักเล็กน้อยค่ะ
อืม ครับ ครับ
รถบรรทุกหกล้อจอดเสียเลนกลางเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณเสมาตรวจสอบหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ที่ไหนนะถนนอะไรนะ
ตรงราชพฤกษ์ฝั่งขาออกลงจากสะพานข้ามแยกบรมราชชนนีมานะคะ
ราชพฤกษ์ฝั่งขาออก อ๋อจุดนี้ติดต่อเนื่องไปทางด้านของข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะเพราะว่าตรงนี้ก็มีแนวก่อสร้างนะมีปิดเบี่ยงการจราจรนะก็จะเห็นได้ว่ามีชะลอตัวแล้วก็ท้ายเนี่ยจะอยู่บริเวณช่วงเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับหรือว่าอยู่ช่วงเนี่ยใต้ทางพิเศษประจิมรัตยานะครับสำหรับท้ายแถวเขาราชพฤกษ์ฝั่งขาออกนะถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปลงอุโมงค์บางขุนกองเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับทั้งในช่องทางหลักและก็ในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันไม่มีปัญหานะมาจากทางด้านของอุโมงค์มาจากวงเวียนบางขุนกองจุดนี้นะครับที่จะมุ่งหน้าข้ามคลองมหาสวัสดิ์ต่อเนื่องมาทางด้านของตัดบรมราชชนนีโดยรวมราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้ายังใช้การได้ตลอดสายทางไปจนถึงช่วงบางหว่าไปต่างระดับสุนเลียบไปทางด้านของรัชดาท่าพระนะครับก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางครับเนี่ยเห็นไหมพอเป็นการเป็นงานพอรายงานจราจรนะยอดคนดูเขาไม่ดู
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอพูดถึงบอยโซดาพอคุยเรื่องคุณแม่เนี่ยดูกันเยอะจังเลยเอาใจไม่ถูกเหมือนกันนะ
นี่ ดิฉันจะบอกอะไรให้ใช่ไหมคุณระพีเนี่ยนะคะ
อืม
คือชอบสาวๆ น่ารักน่ารักเด็กๆกันนะคะน้องฝนเนี่ยคือเดี๋ยว
อืม
เอ่อ น้องฝนเองเขาก็จะมีรายการด้วย แล้วก็วันศุกร์เนี่ยคุณ เอ่อ ตาต้ามาจัดแทน คุณเชื่อไหมคุณระพีเนี่ยนะคะ บอกมาฟ้องนะ
อืม
มาฟ้องบอกว่า
ว่า
เสมาเสียงสอง
เสียงสองเลยผมก็มีเสียงเดียว
เสียงสอง ลอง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 คุยกับคุณระพีสิคุณระพีบอกว่าเสมาพออยู่กับคุณตาต้าเสียงสองเลยดิฉัน
ผมมีเสียงเดียว เออศูนย์ข่าวจราจรผมก็เสียงเดียวอยู่แล้วปกติผมก็เป็นโทนนิ่งๆของผมอยู่แล้ว
อืมใช่ ดิฉันก็บอกอย่างนั้น
อืมแน่ใจเหรอวรยา
<laughs> ค่ะ
แน่ใจเหรอเธอไม่เคยจะปกป้องฉันหรอกคุณวรยา
ปกปกป้องเพราะดิฉัน
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะดูนะดูนะดูนะทุกคนดูนะทุกคนดูยอดนะทุกคนดูยอดนะเห็นไหมที่มุมซ้ายล่างของทุกคนนะเห็นไหมเห็นไหมพอเรากระโดดไปเรื่องอื่นปุ๊บยอดขึ้นอ่าลองกลับมารายงานจราจรไหมอ่ะยอดตก
จริง จริง บอก จริง อ่ะ
เอาใจไม่ถูกเหมือนกันนะพวกคุณเนี่ยอืม
เอาใจไม่ถูกแต่ว่าทางด้านของดีเจออ่างเนี่ยเขาเขาพูดหน้าไมค์แล้วนะต่อหน้าท่านประธานเลยนะบอกว่า
ว่า จริงเหรอวันนั้นเขาเขาพูดเขาพูด
จริง
หน้าไมค์แบบประกาศในไมค์อย่างเงี้ยในในในกลางวงเลยเหรอ
ประกาศเลย ถูกค่ะประกาศกลางวงเลยนะคะหน้าเวทีเลยบอกว่าขอไม่จัดกับสอเสือ
เขาพูดว่า อืม สอเสือพี่สยมเหรอพี่สยมเขาออกไปแล้วเขาได้ไปพาดพิงถึงพี่เขาทำไม
เออนั่นแหละเขาบอกว่าไม่จัดกับสอเสือถ้าจะจัดกับสอเสือเนี่ยจะต้องมีการตบตีกันนะ
เออเอาอ่าง อืม หรือว่าพี่ประสงค์พี่ประสงค์เขาออกไปแล้วพี่ออ่างทำไมชอบไปพาดพิงรุ่นพี่เนี่ยเธอ
ค่ะ
นิสัยไม่ดีอีกแล้วนะเออ
เออนี่คุณแม่บอกอะไรเนี่ยอย่าล่วงถึงน้องออ่างเดี๋ยวต้องกินน้ำเยอะ
ต้องกิน ต้องกินน้ำเยอะๆทำไมต้องกินน้ำอะคุณแม่น้ำใบบัวบกเหรอแก้ช้ำในเหรออะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
หมดเวลาแล้วพอแล้ว
พี่วานพี่วานพี่วานมาทักทายไม่จบยอดกำลังขึ้น
ยังไม่จบ สวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับ
ยอดกำลังขึ้น
พี่วันบอกทักทายค่ะคุณเสมาแอนคุณวรยา
ค่ะดิฉันอยากให้คุณจัดรายการสักชั่วโมงสองชั่วโมง
ไปแล้วนะ เนี่ยผม ผมพูดสองครั้งแล้วนะว่าผมจะไปแล้วนะไปแล้วนะแล้วก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยจะไปแล้วนะไปแล้วนะ
<laughs> ยอด ดูดูดูยอดดูยอดดูยอดดิดูยอด
อืมเออเห็นยอดแล้วเราก็ไม่อยากไปนะเราก็เสียดายยอดเนาะเออ
ไม่อยากไป เออเสียดายยอดฉัน
วันทั้งวันก็มีช่วงบ่ายสามนี่แหละอืม <laughs> ขอให้ช่วงเวลาดีๆ
เดี๋ยววันพุธเราเจอกันวันพุธคุณอยู่ วันพุธคุณมาตั้งแต่เที่ยงเลยไหมเข้ารายการดิฉันตั้งแต่เที่ยงเลยไหม
ผมมาเร็วอยู่แล้วผมมาสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงผมก็ถึงออฟฟิศแล้ว
เห็นไหมคุณมาเร็วคุณก็ต้องมาจัดรายการกับดิฉันไปเลยยาวๆกันไป
ผมเกรงใจเขา
เกรงใจทำไม
ไม่เอามาเร็ว <laughs> มาเร็วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะพร้อมเริ่มงานเร็วซะหน่อย
เอาเหรอ
เออสวัสดีคุณเอกจิตด้วยนะครับเนี่ยพอจะจบงานแล้วก็มาทักทายกันซะเยอะเลย
ค่ะ ได้ได้อ่ะโอเค
ไปแล้วนะรอบที่สี่แล้วนะไปแล้วนะถ้าถ้าไม่ให้ผมไปผมจัดยันหกโมงเลยนะ
ไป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  อ่ะโอเค
เออ
ยาวถ้ายอดถึงหนึ่งร้อยปุ๊บ
เอาไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับปิดรายการเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บาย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 ค่ะ
ย Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา